ที่เหลือเป็นขันวันชอบองค์ประกอบวันงามยามดีมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์ หรือว่าเดือนลาวก็ออกอาแฮมหกค่ำและมีผ้าขวัญผ้าหนึ่งพร้อมด้วยเครื่องบริโภคต่างๆเป็นต้นก็ไก่บ่าวไก่สาวก็ตัวใหญ่ครับเนาะ มาต้อนรับเขาแล้วและก็ขอให้อยู่สวัสดีอายุสวัสดีให้อยู่ดีมีแห้งในพระจักรโรคภัยไข้เจ็บนับแต่มื้อวันนี้เดินหน้าเดินไกลเดินไกลเดินไกลก็ให้ตลอดปลอดภัยบ่ให้มีอุปสรรคกีดกั้นมาคนนะต่อไปชื่อของพระเจ้าให้อยู่สวัสดีให้อยู่มีแห้งให้ขึ้นให้เกินนับแต่นี้วันนี้ต่อไปให้มีอายุวันนะสุขะพละให้มันยืนนะจ๊ะ
สาธุ
ลุงนำพาก่อน
ลุงลุงแล้วเนาะลุงคนนั้นนำพา
อ๋อบ่
ใครบ่เชื่อพ่อ
สั่งสั่งไก่ใหญ่เลยเนาะไก่ใหญ่พึ่งเนาะ
คือ
บอกไก่ใช่
เอามาใช่นี่
ไก่
เออ
กินผู้เดียวบ่อิ่ม
แต่ใจมาหาเด้อเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรื่องน้องแล้ว
อ่ะ
ไปลูกมา
ไก่ลูกไก่ตัวเดียว
มา
แขนป้า
ที่คนเข้าก่อน
มา
มาผูกแขนป้าได้ไหมลูก
มาเยี่ยมน้องเยี่ยมน้องก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งได้เด้อเนาะเดินทางไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยอ้ายเนาะ
เสีย
ผู้ไปรับเจ้าเจ็ดเอาไปมาเลยครับเอาอยู่ดีมีแห้งการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้เด้อเนาะ
อันนี้ได้ถูก
อยู่ดีมีแห้งเนาะมันยืนมันยืนให้เนาะ
แขนป้าลูกจับแขนป้า
จับจับ
แขนป้าลูก
ให้คนนี้ให้คนนี้เด้อเนาะอ่ามีคนเข้ากันก่อนทางเออมันตุมาโฮมเนาะอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อว่านี้เนาะไปมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยเนาะโดยให้มันยืนมันยืนเนาะโดยโดย
แพงกับน้องขอบใจขอบใจมาตัวเด้อน้องเด้อฮักแพงกันกับเอ้ยกับอ้าย
โดย
เออฮักแพงกันตลอดขอบใจที่ว่าเฮ็ดเป็นสะพานบุญให้ที่เฮ็ดที่เวียกที่ดีมาตลอดบ่เคยว่าจมบ่เคยหยังเอื้อยอ้ายเว้าหยังน้องก็ว่าโดยโลดนะบ่ชื่นใจ
พี่น้องคนนี้วะ
เรื่องก็โทรศัพท์เห็นกันอยู่ว่ะ
โดย
ไอ้บ่อยเจ็บบ่อยไข้
โดย
สุขภาพแข็งแรงให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานให้เบิ่งลูกเบิ่งเมียครอบครัวนะ
ต่อไป
หมู่คู่พี่น้องขอบใจที่ว่าเป็นสายบุญ
มีจังมาเห็นกันนะ
เดินทางไปต่อโอเค
โดย โอ้ยขอคิดตัวขอบพี่น้องเอ้ยเข้ามาทางบ้านเฮานี่ก็ได้ อ่าจักยามฟ้าจักยามฝนจักยามเละจักยามฝน
ฮ้อนแนวตลอด
โอ้ฮ้อนตลอดเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เนาะ ฮะ มันจอดอยู่บ่
อ่าจอดเรือน
ฮะ เฮ้ยบ่เตียงบ่ ถ้าว่าสมบูรณ์มื้อแล้วเนาะ
ซื้อเครื่องบ่
สมบูรณ์มื้อสมบูรณ์มื้อแล้วบ่ สมบูรณ์มื้อแล้ว
เมื่อ
เราเราไปเราไปซื้อเครื่องอยู่เฮือนนี่ถ้าว่าสมบูรณ์มื้อแล้ว
อุดหนุนบ่
เอออุดหนุนมาเตียง เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิดจุกูสู่คนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังเดินทางเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่า ทางอ้ายกับเอื้อยเนาะเอื้อยบิ่งอ้ายเพชรนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิ เดินทางกลับปากเซแล้วเนาะหลังจากที่ว่า พาเอื้อยกับอ้ายเพิ่นไป หลายหม่องหลายบ่อนเนาะอ่า เบิดมื้อมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย พาโธ่ถือว่าได้ไปสัมผัสตัวจริงได้ไปเห็นกับตาเนาะ อ่าครอบครัวที่ว่าทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่นได้ ชดช่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ละครอบแต่ละครัวแต่ละเขตเนาะ ก็ได้ไป ฮอดหม้องฮอดบ่อนถึงที่แล้วพี่น้องเอ้ย พาไปแล้วเนาะ บัดนี้ก็พอดีว่ากลับเข้ามาในบ้าน เมื่อเฮือนสาวบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าทางสาวบุญเพิ่นก็สิ อ่าผูกแขนเนาะผูกแขน อ่ารับจับแขนเอาให้อยู่ดีมีแฮงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโชคดีปีใหม่เนาะ อ่าแล้วก็ทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่นก็สิได้ อ่าเดินทางกลับเลยพี่น้องเอ้ยเดินทางกลับ อ่าปากเซบัดนี้เนาะ จักยามใดแด้บัดนี้พี่น้องสิได้พบพ้อกันอีกเนาะ <laughs> ถือว่าเป็นมื้อที่สองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าพบพ้อกันตั้งแต่เมื่อวานนี้พุ่นแหละเนาะมื้อที่สองก็พาเพิ่นไป หลายหม้องหลายบ่อนอยู่มื้อนี้เนาะ เอาจั่งใดก็เบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องว่าสิเป็นแนวใดเนาะ อ่า ทาง อยู่พี่แหละอยู่เรือนสาวบุญพี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผูกแขนทางอ้ายเพิ่นก่อนแล้วจั่งเมือเนาะ อ่าฮอดแล้วบ่สาวบุญ ฮอดแล้วเนาะ <laughs> ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปเดี๋ยวจั่งอันนั้นต่ออีกว่าเพิ่นเพิ่นเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะทางว่าแม่ โอ้ยคนเบียดมาทางไหนเด้บาดนี่เนาะ <laughs> ว่าเฮ็ดหยังนั่น
น้ำดีสวัสดี
อืมรดน้ำบักสาลีบ่
เออ
เอ
ขึ้นน้ำมันก่อน
อโดย ขึ้นน้ำบักสาลีเนาะ อ๋องามอีหลีนี่เนาะ
ขึ้นแต่เฮิงเลย
ใกล้จะพอตัดแล้วบ่
เบิดเดือนเบิดเดือนสามจ้ะ
อ่า
เดือนสามเพ่งพุ่นนะ
มาเดือนสามเพลงเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดมื้อนั้นบ่ได้ไปใช่บ่แม็กเอ้ยมื้อนั้น
ยาก
ขอโทษขออภัยน้ำลายคือเห็นนี่แหละ
เป็นคือว่า
แม่นบ่กับอันนี้แหละนี่เพิ่นแม่น
ว่าเพิ่นไปเที่ยวไปเบิ่ง
ไปแม่นแม่นเพิ่นพาเพิ่นไปอยู่นะเพิ่นเป็นมื้อที่สองมื้อนี้
มาแต่ไทยบ่
มาแต่ปักเซ เออ เอาเอาพี่น้องให้ทั้งบ่แม็กเพิ่นนั่นก่อนถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเรื่องบุญเรื่องศีลเด้
บุญนี่ก็
ยังปรึกษากันอยู่บ่
หกค่ำ
หกค่ำบ่
สิบค่ำ
อ๋อ
ค่ำหกค่ำค่อยก็ลืมนะ
โดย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 
อยู่นอนหลายความจำบ่ดีนะ ทีนี้ก็จนลืมเป็นน้ำ
อ่าแต่ว่าดูดวงไปดูดีแล้วเนาะบ่แม็กเนาะ
เออ
อืมเอาพี่น้องเอ้ยจังใดก็จังว่ากันใหม่เนาะ อ่ามา <laughs> เนาะเดี๋ยวมาพี่ก่อนเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่า ทางบ่แม็กเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ข่าวสาร ใหญ่เลยเนาะ
สิไปใส่ตัวนั้นแล้วป่ะนี่ สิไปใส่รถเพิ่น
อ๋อสิสิย้ายบ่บัดนี้นะ
ย้ายย้ายเข้ารถตู้คันนั้น
สบายดีเด้อเจ้าเด้อเนาะ
โอ้ย
สองหมอนสองสอบ
สองสอบ
มาไปสิหามข่าวก่อน
รถอันนาไปจอดอยู่พุ่นแต่
นี่ไปจอดอยู่พุ่น
อ๋อ
ย่านว่ามันบ่มีบางจอดนะไปจอดไว้เรือนหลานเพิ่น
โดยโดย อ่า
เอาก่อนเด้อ
โอ้ยแล่นตามหลังลูก
จับเลยจับจับอยู่
ง่ายง่ายง่ายเข่าเข่าเข่าเหนียวได้เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ชื่อน้ำไอ้ไอ้ไอ้หมา
โอ้น้ำมันบ่
ผู้ข้างหลัง
เขาถึงข้างหลังเนาะ โอ้
ขอบใจขอบใจ
โอ้จะได้สอบเลยได้เนาะ
หนึ่ง
ได้ป่ะ
จัดมันก่อน
จัดจัดกันบ่
ป้าป้านี่ก่อน
หนึ่งเลยนี่ห้อย
ป้าป้านี่ก่อนซะ
วางนี่อย่างนี้
มาถึงทางนี้วะ
เยี่ยม
มอมอนี่เนาะ
ว่ามัน
โอ้กระสอบอันนี้มันอยากเป็นนี่
ยืดเด้มันยืด
คนสอง
เออมันกระสอบยืดมันเป็นอันนี้
จะมาคนเดียวเลยวะโอ้ แล้วก็ไม่แล้ว
อ๋อ
เอ้าโอ้
ตั้งไว้นี่ก่อนก็ได้เนาะ
ดีไหมลูก
มันยังจัดเครื่องอยู่
เขากลางเขากลางอันเขากลาง
เข้ากลางบ่
ได้ยี่เราอันนี้นะไป
เอาเอาเอาช่อยขึ้นได้บ่
หนึ่งสอง
เออโอ้เขาล็อกแล้วนี่
พักเลย
โอ้ขาวคักอีเนาะ
เขา
เขาแต่ว่าเขางั้นเขานั่นมาจ้ะ
เขาสร้างมันตัวนี้
อืมขาวคักเนาะ
ไปลูกไป
โอ้ใส่ชุดงามเด้อนี่
พ่อปู่กันสบายดี
สบายดีอยู่สบายดีโอ้ใส่ชุดงามเลยดี
อันนี้โก
มันอย่างนอกบาดนี่
อ้าวนั่นที่กระตุนเด้
โอ้
นี่มาลูกไป
โดยโดย
เอาเลยลูกล่ะ
ขอบใจได้สบุญ
ไปไปขอหาลูกไป
อืม
โอ้ยสบายดี
อ่าเมียนจัดเครื่องเมืองเครื่องเมืองของก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสุดงามแท้เฮ้ยนี่รถมาได้เด้อผู้
ไปลูกไป
อ่า
เอาลูกจักมาหน่อยไป เอาเรื่องลงอันนี้บอก
อ่าอันนี้หมักมันเผาหมักม่วง
แบ่งกันเนาะ
เออ
แป้งมานี่ของน้ำลายหมด
อันนี้อันนี้อันนี้เขาได้ใช้อันนี้ก็ลง
โอ้เลย
แม่นพวกนี้ก็ลงบนเลยหมดด้วยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคบัดนี้อ่าเชิญทางอ้ายกับเอ้ยเพิ่นเข้าไปทางอยู่ในบัดนี้พี่น้องเนาะมาอ่าพักผ่อนที่บัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าตัวแกงเอ้ยกับอ้ายเพิ่นก่อนเนาะ
โอ้แสงมาลูกเอ้ยเปิดเอาขายโอ้โห
คือนั่นน่ะคือเหลื่อมดาแล้วเนาะ
ไหน
ที่ผูกให้ได้กับอาแล้วแต่งงานอีกรอบนึง
รายงานอีกรอบหนึ่งเนาะ
เอ้ยเอ้ยอ้ายเพิ่น
เอ้ยกับอ้าย
เลยฮะเลยฮะ
ไอ้ฮักมาแต่ต่างประเทศ
ต้อนรับเพิ่น
กันมาแกนอยู่ดีไม่แห้ง
ก่อนก่อนเนาะหาหมุนเอาหาหมุนเด้อติ
เข้าเข้าไปเรื่อยเนาะเข้าไปเข้าไป
ให้เป็นย้อนนิดหน่อยเนาะ
ฮ้อนนี่เริ่มแห้ง
เขาอ่ะ
ครับครับได้เลย
ครับก่อนจะนั่นนึง
ผ่าหนึ่งเนาะ
ไปเยอะ
เออเปิดไฟเอาบ่
เปิดไฟเอาโอเค
แจ้งเลย
เปิดไฟก็คือเชื่อเสา
ไม่อยู่แล้วพี่สบายเลย
นั่งยาก
อ๋อโดยโดย
ถือว่าเป็นสิพัฒนานะเอาไปจับภาพควันครับนี่
อะไรป่ะ
รักกันที่เป็นขันวันชอบมุปกบวันงามยามดีมานี่ก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์หรือว่าเดือนล่าก็ออกอาแฮมพกคำและมีผ้าขวัญผ้าหนึ่งพร้อมด้วยเครื่องบริโภคต่างๆเป็นต้นกับไก่บ่าวไก่สาวก็ตัวใหญ่ครับเนาะ มาต้อนรับเอาแล้วเด็กก็ให้อยู่สวัสดีอายุสวัสดีให้อยู่ดีมีแห้งในพระจักรโรคภัยไข้เจ็บนับแต่นี้วันนี้เดินหน้าเดินไกลเดินไกลเดินไกลก็ให้ตลอดปลอดภัยบ่ให้มีอุปสรรคกีดกั้นมาคนนะต่อไปชื่อของพระเจ้าให้อยู่สวัสดีให้อยู่มีแห้งให้ขึ้นให้เกินนับแต่นี้วันนี้ต่อไปให้มีอายุวันนะสุขะพละให้มันยืนนะจ๊ะ
สาธุ
ลุงนำพาก่อน
ลุงลุงแล้วเนาะ ลุงคนนั้นนำพา
อ๋อบ่
ใส่บ่เสียบ่
จำจำใหญ่เลยเนาะใหญ่พึ่งเนาะ
คือบอกไก่ใช่ ไก่นะ
เออ
กินผู้เดียวบ่อิ่ม
แต่ใจมาหาเด้อเดี๋ยวมาเยี่ยมเยี่ยมน้องแล้วเป็นอาหักบ่นี่
เลย
แม่ฮักแม่ฮักนะ
นุ่งนะอยู่สวัสดีและอยู่มีแห้งเลยคนเราออกไข่ตรงนี้ เออเพราะว่าไข่ดำจังค่ำไข่ดำจังแก้วเออมาผูกแขนจะเลือดต่อไปให้เจ้ามีอายุ วันนะสุขะพระนั่นก็ให้ยิ่งย่ามันพันปีที่ตั้งอยู่ได้ระทุกเหี่ยวแห่งใจถึงคนเขา ให้เจ้าเลี้ยงลูกเต่าผงหมูลายเลี้ยงปลาตอนยิ่งยาสุมีมากใจวันมานั่งไหนมีสีใสเหลืองงามละอองผุดทองงามปานช่องคือที่ยึดใจย่อยอย่ามีเขาพอดีก็ให้มีอายุวันโนอาสุขขังพลังให้มันยืนมันยืนนะ
สาธุ
ก่อนนี้หายก่อนนี้ดีกว่าใช้ดีกว่าใช้คนในหาไม่เด้อเนี่ยทั้งมาหาเยี่ยมน้องเยี่ยมนุ่งกามีหลับต้นมีผ้าควันผ้านุ่งแล้วไก่กับไก่ผูโอ้ไก่บ้าไก่สาวนะผูกเขียนหักจับเขียนหอมมาตอมเขียนไว้ฝึกบังใจขวัญเจ้ามากฝึกบังขวาแห่งขวัญใจดูต่อไปเด้อให้เจ้าไม่เถาดังภาษีให้เจ้าดูดีดังพระเจ้าต่อไปให้เจ้าได้เถาน้ำลูกน้ำลาน
อยู่น้องนุ่งนะเยี่ยมน้องเยี่ยมนุ่งก็อยู่ดีมีเองแต่บ้าน
นำพาลูกพาหลานทำบุญเทกวงเป็นดวงน้ำใจศาสดาจะถึงโสดามาฆ่าทั้งแปดคนละเดี๋ยวจะได้ค่อยห้ามมาเจ้าไม่ได้จีบกันนะสั่งฤาษีนาหลอในที่ล้มเจ้าดวงวิธีสัพพการที่คุยทางกินทานจุดเจ้าคำให้เจ้าชู้อยู่เรื่อยให้ยืนมันทุกปีมีอายุวันโน้สุขขังพลังให้มันยืน
สาธุ
แม่น เป็นเป็นลุงแม่ ลุงอ้ายเคยพี่อ้ายนะ เออ
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าใจดีกว่าใจใส่มันมาหามาเยอะนี่แหละมาผมจำบอกน้ำนุ่งเออต่อไปให้อยู่สวัสดีได้ต่อต่อไปเนอะให้เจ้ามีจิตตัวตั้งใจตัวตั้งเกินมากเยอะที่ของคณะสุขไม่วนมาไกลบ่มีความเจ็บไข้วัดไอตั้งทีเวลานี้ก็ให้สิ่งเชิงยิ่งสู้สู่การสู้ขึ้นสู่สวรรค์และเดินหนักเดินดังเดินไกลเดินไกลให้ตลอดปลอดภัยให้อยู่สวัสดีให้อยู่ดีมีแห่งให้มันให้มันจ้า
นอนรับแล้วว่า
ไปนี่มาเลย
เอาคือนอนง่ายแท้เลย
วันนี้ใช้โทรศัพท์
มาหน่อยก็เลยก็ยังเรียกไปข้างในได้
ฮะ
โทรศัพท์มือปิด
เอาปลุกเอามาเลย
อืม
นอนบ่เนี่ย
ยับกลับมา
ให้แม่ผูกแขนอ้ายก่อน
เออ
ได้ก่อนเนาะ
เอาไปแข่งกันเลย
บ่ว่าจะเกิดอะไร
แต่ยังมานี่นะกินได้
นี่ละนี่ละ
ขาดำเป็นของแท้นะ
เออ
ปีใหม่เด้อเอาอยู่เองมาจบจบนุ่งกะเจ้าหมันเจ้าเลิกยืนเดินทางทางไหนกันเจ้าฮอดปลอดภัยเด้อด้วยอ่ะ
อืม
ผูกไฟ
ผูกได้แล้วก่อน
เออรวยอ่ะมาหาน้องหานุ่งนับมาถือด้วยถือนอกนับมายังไง
อันนี้ก็ได้เนาะมาทางนี้ก็ได้เนาะ
ได้ดูใจเจ้าอยู่ดีมีแห้งเดินทางปลอดภัยหายอยู่หมันขวดยืนเออเอาปีเก่าไปแล้วปีใหม่มาเลยบัดนี้เอาให้มันยืน
ไก่ตัวเดียว
ตัวเนาะ
เป็นพี่เป็นน้องไป
นี่แหละน้องสาวแหละมาผูกแขนต้อนรับให้โอ้ยขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง
เป็นของที่สมาคมแล้วนี่ของตู้แล้วนี่นะ
ไปทางไหนมาทางไหนเจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อ
สองใดก็ให้คนรักคนแพ้
มาได้บัดนี้พันสิบห้าบัดนี้อ้าวพันเท่าหาโบยเออ
สองพันเก้าห้าสองพันสิบห้า
สองพันเท่าหา
เออเอาอย่างน้อย
เอาอย่างน้อยเนาะอยากเข้า
เอามาเชิญเข้ามา
อ่าเนาะ
เด้อ เป็นหักจับแต่เอาให้อยู่ดีมีแห้งได้มันได้เยี่ยมน้องเยี่ยมนุ่งก็ได้
เอ้ยบิ้งไอ้เพชร
เออให้อยู่ดีมีแห้งให้นับถือกันตลอดไปเด้อเป็นพี่เป็นน้องกัน
หัก
เออเป็นกัน
อ่ะ
ไก่ดีลูกไก่ตัวเดียว
เนาะ
แขนป้ามา
เข้าก่อน
มาผูกแขนป้าแม่ลูก
มาเยี่ยมน้องเยี่ยมน้องกะขอให้อยู่ดีมีแห้งได้เด้อเนาะเดินทางไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยอ้ายเนาะ ผู้ที่รับจับเจ็บเอาไปมาเลยก็เอาอยู่ดีมีแห้งการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้เด้อเนาะ อยู่ดีมีแห้งเนาะมันยืนมันยืนเลยเนาะ
ไปลูกไปฮะ
อ่าเอาไปก่อน เอาอีกครับ
เอื้อย
เออ นี่ก็ได้
จับแขนป้าลูกจับแขนป้าจับแขนป้าลูก
ให้คนนี้ให้คนนี้เด้อเนาะ อ่ามีคนเข้า ก่อนทางเอ้มาตุมมาโฮมเนาะอยู่ดีมีแห้ง มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อว่านี้เนาะไปมาทางใดกะให้ตลอดปลอดภัยเนาะ โดย ให้มันยืนมันยืนเนาะ โดย
ขอบใจขอบใจ มา
ตัวให้
ผูกให้นี่เลยผูกให้
ผูกให้ลูก
ไม่น่ามาป้าผูกให้ไว้
ไปไหมลูกไปไหม ให้ป้าให้ลุงผูกให้ป่ะ
ลุงผูกให้ไว้เด็ก
เออมาลุงผูกให้มาลุกมือขึ้นลุกมือขึ้นเอ๊ะลุกมือขึ้นลูก เอ๊ะใช้ลุกมือนี่
อะไรกินข้าว
มือโอเคมันมือหน่อยนะ
ดีกว่าเขาดีกว่าเขา
หนาหุ้มได้กินไปโป่
มาเด้อกินเด้อเนี่ยลุงผูกเขียนน้ำตาเขียนน้ำ
เออลุกขึ้นลุกขึ้นมือ
ใส่คนมาผูกว่าขอคนดีแล้วมาอยู่เรือนอยู่ชาติน้ำคอน้ำแม่เด้อถึงเด้อมาให้ได้จะมัน
โอ้ย
ให้เจ้ามันปันข้างมือเทือนให้เจ้ามันปันช่างเทือนโอ้
เด้อเด้อเด้อ
ให้เจ้ามันขึ้นนอนดินแห้งขึ้นน้ำเมฆของผมกระเจยผมกระเจยท้องใส่ห้องกระเจยแก้วถ่ายชิ้นนี้ลุงถูกเพื่อให้เจ้ามันเกินเงินเยี่ยมก็ให้เก่งเด้อนางเด้อเช่นก็ให้ได้เออจุลมันเงินมันเงินนะจ๊ะโอ้
ผูกจับลง
เออ
จับลูกจับในส่วนเลยว่านะ
วันนี้วันนี้จะว่าว่า
เออจับลูกไว้
อ่าประตูว่าให้ดี
ลุงใหญ่
เด้อดีกว่าเขา
ประตูก็ได้แล้วก็เท่าเลยเนาะสิบเจ็ดสิบเลยเนี่ย
ลงมาอยู่ดีมีแห้งเด้อ
สาธุ
ไปมาทางใดก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ คนนี้อยู่ดีมีแห้งเนาะ
ทำนั่นได้มีเนาะ
ไปแก้ลูกหลานเลย
อยากให้อยู่เอาทำแบบนี้อยากอายอยู่น้ำโดนๆหน่อยดิ
บ่ได้เลยก็
มามาปลูกให้มาพะลูกมา
มานั่งพี่เหรอ มานั่งมาจับ
เอาขางนี่บัดนี้
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้งแล้วลุงกะ
อ้าว
เนี่ยโดค่ะ
ให้ถึงเลขหกโต้รถ
โอ้เออ
ซื้ออยู่บ่ล่ะ
บ่บ่เคยซื้อ
บ่ถือแน่เนาะบ่เคยซื้อเนาะ
แต่บ่บ่เอออยากถือแต่บ่เคยซื้อจักเทื่อ
เออเอออยากดูเออ
ยืนมันยืนเนาะ อยู่ดีมีแห้งมันยืนแล้ว
ผูกให้อ้ายแล้วก่อน
อาหารคนนี้หายก็ดีนะเด้อดีกว่าเก่าดีกว่า
ต้องหับเอาอ้ายใหญ่เขาได้เลย
เนาะเออมาจอเอาทำกันมา
พาเนาะ
ขันมาผูกลงควายขันดู
อ้ายใหญ่ค่ะ
ลูกเมียนี่แหละหอมให้เป็นผู้มีผู้ดีต่อไปเดินหน้าเดินหน้าเดินไกลเดินไกลก็ให้ตลอดปลอดภัยไม่มีอุปสรรคมากีดกั้นของนาให้มีอายุวันนะอาสุขะพละให้มันเนื้อมันเนื้อเนื้อเบิ่งเอ้ยเบิ่งน้องต่อไปให้มันสาธุ
อยู่ดีมีแห้ง
คนเราเฮีย
ขอบคุณ
ที่ได้การข้าง
เอออ่ะดีหายไปดีกว่าเก่าดีกว่าเก่ากว่าเก่ากว่ากันมาเยอะเออเดี๋ยวผมเก็บ
<laughs>
เจ้าอยู่แล้วต่อไปให้เจ้าจะตั้งใจต่อตั้งเกินมา
วันที่ถือรถชนก็หากลับมาซะบัดนี้
มีความเจ็บไข้วัดไอทั้งสี่เวลานี้ก็สิจงอยู่อยู่ขึ้นสวรรค์ออกจากเงินจากชาติไปไทยลาไทยคลิปก็ให้ขึ้นให้เกินนะให้รู้รังได้มาให้มีอายุวันนะอาชุกะพละให้มันเยอะมันเยอะนะสาธุ
บัวเซนได้ด้วย
ครับผมบ่แสนน้ำ
ดีมีแฮงให้ทุกคน
ให้ก่อนนี้ฮะก่อนนี้ดีก่อนแสนดีก่อนแสนหาเด้อเด้อนี่คนไปอย่างนี้เป็นผ่านพญาแขนแม่นของมาที่ผูกผูกต้องใช้พันมาผูกบังคอให้คนอยู่และต่อไปเด้อให้เจาะเดินหน้าเดินไก่เดินไกลให้ทุกคนตลอดปลอดภัยออกจากที่ก็ให้ขึ้นให้เกินให้มีอายุวันนะสุขะพละให้มันมันเยอะนะสาธุ
สาธุ
เอา
พูดนะพูดให้เรื่องไหนเนาะ อยู่ดีมีแฮงน้องๆเด้อให้หักแพงกันไว้กับอ้ายแล้วก็เป็นสะพานบุญให้ขอบใจหลายๆเฮ็ดเวียกที่ดีๆมาตลอด
ว่าซึ่งได้น้ำตาออก ลายซอกเลย
ลายลายลายบอดเลยได้อเนาะตาเฮียลายบอดเลยได้บ่
กันตลอดเนาะ
เออ
เห็นว่าลูกไห้น้ำมันเลือดนั่นยังทั้งนี้เบิ่งเขาทับยังย่อยน้ำเด็กโอ้โหก็ขาดตีนก็ว่า
เออ
มาบ่ได้สิออกกันแล้ว
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้งแล้ว
ขอบใจเด้อเป็นสะพานบุญให้เอื้อยกับอ้ายคันบ่มีพวกเจ้าเอื้อยอ้ายก็บ่มีโอกาสนี้ ขอบใจหลาย
ฉันได้ได้ยันเพิ่นได้ยันโตโตได้ยันเพิ่นได้
ๆแม่
บ่แสน
นะ
บ่แสนเออ
ทางไหนก่อน
บ่แสนก็คือกันเด้อน้องเด้อฮักแพงกันกับเอื้อยกับอ้าย
ดอย
เออฮักแพงกันตลอดขอบใจที่ว่าเฮ็ดเป็นสะพานบุญให้ ที่เฮ็ดที่เวียกที่ดีมาตลอดบ่เคยว่าจมบ่เคยหยังเอื้อยอ้ายเว้าหยังน้องก็ว่าโดยโลดนะบ่ชื่นใจ
น้องคนนี้วะน้องคนนี้อยากคัดอยากคัดอยู่
อย่าอย่าแต่อย่าแต่เอ้ยบ่บอกกันเด้อ
เอา ดีมีแฮง แพงกันเลย
เบิ่งบ่แซน น้องเอ้ยน้องมายามเอา เอาเด้อลูกเอ้ยเอา ผูกแขนเอาจับแขนเอา
น้องก็ได้
จังไรอยู่ดีมีแห้งเดินทางอะไรกันโปรดให้ภัยเด้อห่ำเด้อเอาให้เจ้าเบิ่งเขาไม่นายแน่เอาเบิ่งป้าเบิ่งลุงได้บาดนี่เอา ดีมีแห้ง
สาธุ
มาเอาแสน
เจ้าน้อย เอา
บ่แซน
เอาเอาแสนกับนั่นแหละครั้งที่แรกเจอกัน โอ้โหตะบิดอะไรเห็นไหม ว่าเรื่องก็โทรศัพท์เห็นกันอยู่ว่า
ได้
ไอ้หมอยเจ็บหมอยไข่
ได้
สุขภาพแข็งแรงเป็นลูกของหลานให้เป็นลูกเมียครอบครัวนะ
ต่อไป
หมู่คู่พี่น้อง ใจที่ว่าเป็นสายบุญ
มีจะมาเห็นกันนะ
เจอหน้ากันต่อโอเค
ได้
เอาไปผูกให้ป้าใหญ่เพิ่น
ป้าใหญ่
<laughs>
ป้าใหญ่ครับ
เดินหาต่อไปสู่ต่อไป
ว่าใหญ่ อายุดีมีแห้งเด้อโอ้ยลูกของหลานแพง แพงน้องแพงหนุ่มนะ
มามาแซนมา
จะต้องแพง
มีดีกว่าความเจ็บ
เดี๋ยวถวยนี่มันยังแม่
ดีมีแห้งเด้อ
ผมมีจะมาขอตู้เท่า
ปีใหม่เดือนใหม่ปีสองพันสอง
ตกมาเด็กมาขอประตูกันน้องหนุ่มหวานหัวใจสว่าง
เดิน ต่อไปในเบียในหน้าที่การงานเนาะ
ได้
โอเค
ได้
ขวัญให้น้อง
สาธุ
ให้ลูกให้ขึ้นให้เออ
ธรรมดาป้าใหญ่ก็จะสั้นตัว
โดย เบิ่งเบิ่งตลอด น้องก็เบิ่งเอ้ยคือกัน
ไอ้ก็มาคือว่าป้าป้าเอาเท่านั้นแหละ
ปั้นกันที่เขา
ใจละลาย
รู้ไว้ว่าเห็นพระขวัญนะสิมา
อาจารย์
เอาหมดแล้วไปหา
นี่ก็ยันเพิ่นมาเข้า
ไปกาข้าวต้องหาไปเสียแล้วหาถึงมีนักกังเว้นเลย
จับยากเลยเนาะ
ก็แม่นมาเพื่อนมานั่นยังว่า สิหานั่นอยู่นั่นอยู่
ได้แล้วได้แล้ว
ป้าจะมาดูเลยเอ้ยเอ้ยจะมามาพี่แล้วเขาเราถ่ายรูป
อ๋อ มันยังบ่ย้อนแสงเนาะถ่ายถ่ายรูปไว้เนาะ
นี่นี่นี่
พี่เฮ้ยเจ้าจะมาหนีบ่ให้เพิ่นไปทางนั้นบ่
เอ้ยเอ้ยลองอ้ายนั่งเบื้องนี้ก็ได้อ้าย
สองสาม หนึ่งโอเค
โอเค
แอมแอมอยู่นี่ ตัวนิ้ว
เจ้านิ้ว
ฮะ เจรถ
เอาจับเอา เออจ้า
มันยืนเลย
ปีหนึ่งมายามน้องนุ่งให้เจ้าเจ้าของเด้อวิ่งเลยเพชรเลย
ปีนึงพอดีนี่เนาะ
แม่
ปีหนึ่งพอดีเลย
ปีกายนี่ได้มา
มาหน้าคน
ปีเคิงปีเคิง
ปีครึ่ง
แล้วลูกไปดีไหมไปไปย่อเข่าไปเด้อเด้อ
เนาะ
ป้ากินก็ได้
มีอย่าง
แต่ย่อนี่
ลงมารู้จักก่อน
ไปเด้บ่เตียงคือกัน
บอกเลย
เลย
เอาย่อเข่า
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ทางบ่เสียนก็สิได้อ่าขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอดีว่าเนาะอ่าพาเข้าพาน้ำทางอ่าให้ทางอ้ายเพิ่นเอื้อยเพิ่นเนาะข้าวกินน้ำได้แล้วก็อ่าหลังจากที่ว่าผูกคอต่อแขนแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าให้ข้าวกินน้ำได้แล้วก็ทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่นสิได้เดินทางกลับปากเซเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายกับเอื้อยเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่า อ่าเป็นมาเยี่ยมมายามทางน้องนุ่งเนาะขอให้เอื้อยอ้ายอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อเราปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเด้อเอ้ยกับอ้ายเด้อเราเดินทางไปมาขอให้ความปลอดภัยธุรกิจการงานอะไรก็ขอให้ราบรื่นก้าวหน้าต่อไปความสาธุสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ